สวัสดีครับ พัดลม IMARFLEX รุ่น อี เอฟ เก้าสองเก้า เป็นพัดลมตั้งพื้นนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ขนาด สี่ร้อย มิล แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กระแสไฟฟ้า ศูนย์จุดสามศูนย์ แอมป์ หรือ สามร้อย มิลลิแอมป์ กำลังไฟฟ้า หกสิบ วัตต์ ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ฉนวนชนิด E เป็นพัดลมที่สามารถยืดคอได้นะครับ แล้วมันจะทำการเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วทำการเปิดทดลอง ปรากฏว่าหมุนได้ มีเสียงตืดหมุน
เอาไม่ตุดว่ะ
หมุนช้าๆนะครับ แล้วก็เกิดการระเบิดฟิวส์ปลั๊กฟิวส์ที่ปลั๊กขาดเลยครับ แล้วก็เบรกเกอร์บ้านนะครับ เบรกเกอร์ไฟบ้านตัด ผมได้ยกเบรกเกอร์ไฟบ้านขึ้นแล้วนะครับ เสียงกิโลข้างนอกดังครับ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ระเบิดเลยนะครับ รุนแรงนะครับ ระเบิดรุนแรงครับ เราจะต้องทำการตรวจเช็คในตอนต่อไปครับ เป็นอาการที่แปลกนะครับ เสียงตืด หมุนช้า แล้วก็ระเบิดตูม เบรกเกอร์ตัด แสดงว่ามีการกินไฟที่มากนะครับ ทำให้เบรกเกอร์บ้านตัดเลยนะครับ สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ ติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ